ทำการนะครับเลื่อนขั้นไปนะครับ นี่คุณผู้ชมโอ้โหกระทะ บอกเลยว่า สวยมากคุณผู้ชมครับเป็นรูปเหมือนปลาฉลามปะ หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายไอดีเกมไอเทมโค้ดเกมบัตรไกน่าเชลบัตรเติมเกมออนไลน์และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับขั้นเทพไม่โกงไม่เกรียน 100% นะครับสุ่มง่ายได้ของดีลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเธอหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้คุณผู้ชมครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่1นะครับคุณผู้ชมก็คือหลังเที่ยงคืนแล้วคุณผู้ชมก็นี่ครับสิทธิ์ขั้นสูงใหม่เข้ามาคุณผู้ชมผมได้ pre-order ไว้นะครับก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่คุณผู้ชมครับ โอ้โหสวยไหม เลยตัวทีครับ ผมก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่คุณผู้ชมว่าสวยหรือเปล่าคุณผู้ชมก็อันว่านะครับนี่ครับ จัดไปเลยคุณผู้ชมรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงใหม่คุณผู้ชมวันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากมายครับมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงเฉยๆ วีโอเปิดตัวคุณผู้ชมนี่จัดไปก่อนเลยหนึ่งที นี่คุณผู้ชม เฮ้ยมันมีคนกำลังปล้นธนาคารอยู่อะ เอาแล้วจังหวะนี้ครับพระเอกนะครับหล่อเท่อย่างเราต้องลงไปช่วยซะแล้ว จังหวะนี้ครับโดดลงมาถ้าเป็นชีวิตจริงนี่คอหักตายตั้งแต่ลงมาข้างล่างแล้วครับคุณผู้ชม แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของเกมทำอะไรก็ได้เป็นไงม้วนตัวยิง ปามีดลงมาครับไม่โดนสักเล่ม เพื่อ <laughs> อ๋อคนมันหล่อเท่ก็อย่างนี้แหละจ้ะน้องเอ้ย โอเคคุณผู้ชมครับทำการนะครับเลื่อนขั้นไปนะครับ นี่คุณผู้ชมโอ้โหกระทะ บอกเลยว่า สวยมากคุณผู้ชมครับเป็นรูปเหมือนปลาฉลามปะ ตอนแรกผมนึกว่าปลาทองคุณผู้ชมเอ้ยผมนึกว่าปลาคาร์ฟแต่เป็นปลาฉลามคุณผู้ชม ฉลามเหรอหรือปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟคุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ยสวยคุณผู้ชมใบแรกที่เราได้คุณผู้ชมสิทธิ์ขั้นสูงอันแรกเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ซื้อก็จะได้เป็นกระทะคุณผู้ชมกดใช้ทันทีไปเลยนี่เลยครับ แล้วก็จะได้เป็น ถ้าเกิดใส่ฟรีก็จะได้เงิน50 บาทคุณผู้ชมแล้วก็ใส่ฟรีนะก็จะได้เป็นป้ายคุณผู้ชมครับได้ป้ายนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้นาฬิกานะคุณผู้ชมนี่ครับเพื่อตรวจจับความร้อนนะคุณผู้ชมสายเติมครับรับไปเลยครับกล่อง AirDrop นี้เสื้อผู้หญิงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปรีวิวอีกทีว่าเสื้อผู้หญิงสวยไหมนี่คุณผู้ชม skin รถสปอร์ต แจ่มคุณผู้ชมนี่ตัวปืนนี่ครับคุณผู้ชม และอีกอย่างนึงคือผม pre-order นะครับก็เลยได้ขั้นนะครับมา50ขั้นคุณผู้ชมก็คือสิทธิ์ขั้นสูงตรงเนี้ยวิธีรับของพวกนี้คุณผู้ชมก็คือถ้าเกิดจะรับของข้างล่างอ่ะเป็นของของพวกสายเติมคุณผู้ชมก็คือเราต้องโหเสื้อสวย เราต้องซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเท่านั้นนะครับถึงจะได้ของจากข้างล่างคุณผู้ชมก็คือผมซื้อไว้จะซื้อ pre-order ก็ได้หรือว่าจะซื้อตอนนี้ก็ได้ถ้าซื้อตอนนี้ก็450เพชรนะคุณผู้ชมนี่ครับชุดผู้หญิงครับที่ได้ โอ้โหสวยมากคุณผู้ชมครับมี เฮ้ยเป็นไงนะครับ คล้ายๆกับชุดที่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่แล้วนะครับที่ว่าเป็นยมทูตนะครับแต่นั้นจะมีแบบว่าคือจะมีรอยสักอยู่ที่ขาข้างขวานะคุณผู้ชม อันนี้ก็มีรอยสักอยู่ที่ขาซ้ายแยกส่วนได้คุณผู้ชมโอ้โหรองเท้าแตะด้วยสวยครับ โหเดมอนพี่หนึ่งใบดิ แล้วก็นี่ก็เป็นของรางวัลมากมายคุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเนี่ย ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเราเก็บแต้มนะผู้ชมเก็บแต้มตรงนี้แต้มสิทธิ์ขั้นสูงผู้ชม ก็คือวิธีเก็บแต้มจะมีอยู่2แบบผู้ชมครับนี่ เราเก็บแต้มได้ถึงระดับไหนก็จะรับได้นี้นี่พี่ซื้อจาก pre-order นะครับก็ได้มา50แต้มนะครับ50ขั้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องเก็บผู้ชมที่เหลือก็ไปเก็บต่อนี่ก็คือ55ก็จะได้นี่ครับเราก็เก็บแต้มไปเรื่อยถามว่าพี่ครับขั้นเอามาจากไหน เอามาจากภารกิจรายวันที่เราได้ทำผู้ชมส่วนนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับ หินนะครับอัพสกาเมกาโลดอนนะครับผู้ชมก็ ผมมีสกาเมกาโลดอนอยู่ยังไม่ได้อัพผู้ชมก็จะไปสุ่มผู้ชมซึ่งสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์นี้นอกจากกล่องสุ่มที่น่าสนใจแล้วก็จะมีนี่ครับกระเป๋าผู้ชม นี่ครับเป็นกระเป๋ากองกัมมนาทนะผู้ชมครับนี่ครับค่อนข้างจะสวยงามผู้ชม เป็นกระเป๋ากองของญี่ปุ่นนะผู้ชมแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อลายมังกรนะผู้ชม โอ้สวยงามมากส่วนของที่รับไปเลยผมจะไปรีวิวดูแล้วก็แผ่นป้ายสีดำชมโอ้โหแบ็คสวยนี่ครับ skin ปืนนะครับก็คือปืนพลาสมาตอนนี้ยังไม่ค่อยมี stack นะผู้ชมแต่ว่า สวยนะผู้ชมดีกว่าถือปืนเปล่าๆขาวๆผู้ชมนี่ครับแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์นะผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เหมือนยักษ์แล้วกล่องสุ่มหินนี่นะผู้ชมนี่สเก็ตบอร์ดเฮ้ยรูปปลาคาร์ฟ สวยมากผู้ชมครับสเก็ตบอร์ดครับนะครับผู้ชม ก็เป็นเหมือนปลานะครับเหยียบมีเมฆออกมาด้วยผู้ชมสวยงามนะครับ แล้วก็หินแปลงร่างครับสำหรับใครที่ชอบสุ่มตัวโยนี่ครับผู้ชมกล่องสุ่มหินอีก5กล่องนะผู้ชมก็คือว่าผมไว้อัพสกาเดียวพอผู้ชม นี่นะครับก็เป็นร่มชูชีพนะครับลาย ปลาคาร์ฟปะ ผมว่าเหมือนปลาคาร์ฟนะ เหมือนลายปลาคาร์ฟผู้ชมแต่ไม่แน่ใจใช่เปล่านะผู้ชม แล้วนี่ก็จะเป็นกล่องศพนะครับผู้ชมเหมือนแบบว่า สารนะครับหรือว่ากลองนะผู้ชมแต่ว่ามีที่ตีนะเป็นดาบซามูไรนะผู้ชมค่อนข้างสวยมีสายฟ้าสีม่วงมาด้วยแล้วก็มีกล่องหินอีกแล้วผู้ชมคือบอกเลยว่าคุ้มมาก ซื้อทีนึงนี่สิทธิ์ขั้นสูงแล้วก็นี่คือชุดผู้ชายข้างหลังก็จะเป็นรูปยักษ์นะผู้ชมแบบสวยงามมากจริง คือว่านี่ครับส่วนหัวนะครับ ทรงผมใหม่ผู้ชมแบบกางเกงสวยนะผมว่า รองเท้าเกียร์สีแดงผู้ชมแบบ สวยงามคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ครับเมื่อเก็บขั้นถึง250ก็จะมีสิทธิ์รับนี่ ทรงผมผู้หญิงมาเป็นสีม่วงคุณผู้ชมคือมันเป็นอีกสีนึงเฮ้ยทรงผมผู้ชายสีชมพู แจ่มคุณผู้ชมครับ เราก็จะมาดูวิธีรับขั้นนะคุณผู้ชมก็คือว่าเราต้องทำภารกิจคุณผู้ชมนี่ครับ วิธีรับขั้นก็คือนี่ครับคุณผู้ชมเข้ามาตรงภารกิจรายวันตรงนี้นะคุณผู้ชมแล้วกดไปที่ภารกิจนี่ครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นภารกิจรายวันก็คือจะได้ขั้นหนึ่งขั้นนะครับต่อการทำหนึ่งภารกิจนะครับคุณผู้ชม ก็คือจะมีภารกิจรายวันอาจจะ reset ทุกวันภารกิจรายสัปดาห์ก็คือนี่ครับถ้าเป็นที่เป็นสีๆเนี่ยก็คือจะเป็นภารกิจของคนที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมอย่างผม ถ้าซื้อสิทธิ์ขั้นสูงทำภารกิจตรงนี้ก็จะได้รางวัลตามที่เขียนไว้คุณผู้ชมก็ ทีละ16ขั้นเลยคุณผู้ชมก็คือง่ายๆว่าถ้าซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเราจะเก็บขั้นง่ายกว่าคนที่ไม่ได้ซื้อนะคุณผู้ชมส่วนคนที่ไม่ได้ซื้อก็จะเก็บขั้นได้นะคุณผู้ชมก็จะเป็นภารกิจทั่วไป แต่ก็จะได้น้อยกว่าท่านผู้ชมก็ได้เนี่ย10ขั้น10ขั้น12ขั้นแต่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงก็จะได้16ขั้น16ขั้นด้วยนะท่านผู้ชมก็คือจะได้ขั้นเยอะกว่าจะมีโอกาสเก็บขั้นได้ไวกว่าท่านผู้ชมส่วนภารกิจสัปดาห์ที่2ที่ยังล็อกอยู่ก็คือจะสามารถทำได้เมื่อก้าวสู่สัปดาห์ที่2นะครับของเดือนท่านผู้ชมก็คือในภารกิจนี้จะถูกเปิดตามสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราไปเก็บทีเดียวตอนสิ้นเดือนเลยก็คือว่าเมื่อถึงสิ้นเดือนแล้วเรามาเปิดภารกิจรายสัปดาห์ทีเดียวเลยก็ได้ท่านผู้ชมครับเมื่อถึงสิ้นเดือน เมื่อถึงอาทิตย์ที่4ของทุกเดือนนะท่านผู้ชมทุกขั้นจะถูกเปิดหมดนะท่านผู้ชมภารกิจอ่ะเราสามารถทำภารกิจทีเดียวได้ทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับเมื่อทำภารกิจได้แล้วเราก็จะได้ขั้นมาท่านผู้ชมครับยิ่งได้ขั้นมากก็ยิ่งได้ของเยอะท่านผู้ชมครับเราก็จะได้ของตามนี้ แต่ถ้าใครที่ ไม่อยากเก็บขั้นเลยพี่ผมอยากได้เร็วๆท่านผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อขั้นได้ท่านผู้ชมครับนี่ครับ ซื้อขั้นนะท่านผู้ชมก็คือว่า จำนวนขั้นนะก็จะมีราคาท่านผู้ชม1ขั้นจะมีราคาอยู่ที่30เพชรนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะซื้อทั้งหมดเลยว่า สมมติว่าเราซื้อทั้งหมดเลยแบบว่าเอาทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชม จนได้ในเพิ่มทีละ5เพิ่มทีละ5เพิ่มทีละ5ตึ๊ดๆจนได้ทั้งหมดทุกขั้นท่านผู้ชมก็จะใช้อยู่ประมาณ 5,730 เพชรนะท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดใครที่รวยหน่อยก็ซื้อเอาเลยครับท่านผู้ชมก็เสร็จเลยแต่ว่าผม เก็บภารกิจเอาดีกว่าเพราะว่าซื้อ pre-order แล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปรีวิวกันดีกว่าว่าของที่ได้มามีอะไรบ้างท่านผู้ชมครับ ชุดที่ผมได้มาจากขั้นท่านผู้ชมครับเป็นชุดผู้หญิงบอกเลยว่าสวยนะท่านผู้ชมวิชุดผู้ชายก่อน ชุดผู้ชายเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ท่านผู้ชม เป็นชุดผู้ชายลายมังกรท่านผู้ชมคือแบบลายยักษ์คาบุกิท่านผู้ชม เหมือนแบบว่าคือเป็นเสื้อฮู้ดท่านผู้ชมมีแบบคลุมหัวนะเป็นหลังท่านผู้ชม ค่อนข้างสวยนะท่านผู้ชมครับแต่ไม่ซ่อนเกาะนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าสวยนะเป็นลายเมฆลายคาบุกิเนี่ย ถ้าเป็นเสื้อในชีวิตจริงเนี่ยผมว่าสวยมากท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้นะผมชอบมากเลยจริงๆแล้วก็กางเกงอ๋อกางเกงเป็นของผู้หญิงท่านผู้ชมรองเท้าก็เป็นของผู้หญิงที่ผมได้มาท่านผู้ชมก็ เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครหญิงแป๊บนึงครับท่านผู้ชมแต่สวยนะชุดเนี้ย ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงนะท่านผู้ชมครับจังหวะนี้
I love feeling the wind in my hair.
โอเคท่านผู้ชมครับเป็นตัวละครผู้หญิงนี่ครับนี่คือปิ่นปักผมที่ผมได้มาจากอันนี้นะครับขั้นนี้นะซีรีส์นี้นะ กดเสริมใส่ทั้งหมดท่านผู้ชมยกเว้นแว่น แว่นไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมขอถอดแว่นก่อน แว่นเป็นของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่แล้วนะท่านผู้ชมครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ จะมีครับปิ่นปักผมนะสีดำนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บขั้นได้จนได้กล่องสีม่วงอ่ะปิ่นปักทรงผมจะเป็นสีชมพูท่านผู้ชมค่อนข้างสวยนะที่คอก็จะห้อยประคำนะครับเพราะว่าคนนี้จะเหมือนเท่าแก่นี้นะท่านผู้ชม มีดอกบัวนะครับที่แขนข้างขวานะท่านผู้ชม สวยงามมากแล้วคือมีกลีบดอกบัวหล่นอยู่ตลอดเวลานะท่านผู้ชมเวลาเดินเวลาเคลื่อนไหวเงี้ยกลีบดอกบัวจะหล่นตลอดเวลาท่านผู้ชมครับชุดนี้บอกเลยว่าสวยท่านผู้ชม โดยเฉพาะรองเท้านะครับแล้วก็ช่วงกางเกงท่านผู้ชมครับสวยมากจริงๆนี่ครับเห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดถอดออกเนี่ยประมาณว่า เดี๋ยวเขาแต่งแป๊บนึงท่านผู้ชมครับเอาประมาณไหนดี เดี๋ยวดูกันแต่งเบอร์ไหนดีนี่ไง <laughs> นี่เอ้ยเข้าอยู่คุณผู้ชมตอนนี้ครับผ้าปิดตาคุณผู้ชมครับ เสื้อก็ อ้าวสรุปโบ แสดงว่าโบเมื่อกี้อยู่กับเสื้อคุณผู้ชมครับผมนึกว่าโบอยู่กับนี่ นึกว่าโบอยู่กางเกงนะครับเหมือนกับตัวเก่าที่ผมเคยมีนะ โบอยู่กับเสื้อนะคุณผู้ชมครับอย่างนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนช่วงของกางเกงเป็นอย่างอื่น ก็สวยนะโบก็ยังอยู่คุณผู้ชมครับนี่ เฮ้ยเหมือนชุดเดียวกันเลยคุณผู้ชมครับเอาดิ เห็นว่ารอยสักจะมาอยู่ข้างฝาแทนนะคุณผู้ชมครับค่อนข้างสวยงามนะชุดเนี้ย สวยนะคุณผู้ชม น่าสะสมไว้เหลือเกินนะคุณผู้ชมครับเป็นไงเอ้ย นี่ก็คือชุดผู้หญิงนะครับของสิทธิ์ขั้นสูงคุณผู้ชมแล้วเราก็ได้ตั๋วนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตั๋วไดมอนด์นะครับหรือตั๋วปืนนะครับเราก็สามารถเก็บเอามาไว้ได้คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นปะมันจะมีกลีบดอกบัวหล่นอยู่ที่แขนและตลอดเวลาคุณผู้ชมครับที่แขนกับที่หลังคุณผู้ชมแต่ว่าผมมาใส่คู่กับหมัดไฟไซตามะนะครับก็สวยงามคุณผู้ชมครับบอกเลย สวยจริงอะไรจริงนี่ครับส่วนนี่ครับพาหนะ นี่ดูรถสปอร์ตซะก่อนคุณผู้ชมนี่สวยมาก สิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์นี้บอกเลยว่าสวยคุณผู้ชมดูรถซะก่อนครับนี่เห็นปะ skin รถนะครับเป็นรถแบบว่าเฮ้ยเหมือนลายกบลายอะไรคุณผู้ชมแบบว่าเท่อะสีดำอะเป็นเกล็ดเลยคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะเท่มากครับคุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแผ่นป้ายผมได้มาปะ นี่ครับแผ่นป้ายนะเป็นรูปเหมือนปลาคาร์ฟคุณผู้ชมก็จะเป็นแผ่นป้ายประมาณนี้นะ มีรูปปลาคาร์ฟมาด้วยคุณผู้ชมครับแล้วก็รูปนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นรูป อันนี้หายากนิดนึงรูปนี่ รูปเนี่ยคุณผู้ชมหายากอันไหนเอ่ย อันไหน อันไหนวะ รูปอันไหน อันนี้ปะ น่าจะใช่คุณผู้ชมอันนี้นะน่าจะใช่ โอเคคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในด้านของอาวุธนะครับคุณผู้ชมที่ได้มาแล้วก็คือจะเป็น skin กระทะใช่ปะ นี่คุณผู้ชม เป็นกระทะรูป ปลาคาร์ฟนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะ ค่อนข้างสวยงามคุณผู้ชมดูดิเป็นปลาคาร์ฟ2ตัวนะคุณผู้ชมกำลังว่ายวนกันอยู่นะคุณผู้ชมครับเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เห็นปะ โอ้เข้ากับชุดคุณผู้ชมครับมันจะมีกลีบกุหลาบหล่อนข้างๆคุณผู้ชม เป็นกระทะที่สวยงามมากครับนี่เห็นปะ ก็จะค่อนข้างเข้านะคุณผู้ชมคือแบบว่าสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ชอบแบบสีสุดฉาดนะครับอย่างผมเนี่ยอย่างเมื่อก่อนถ้าเกิดใส่เป็นกระทะแตงโมเห็นปะมันก็จะเด่นนะคุณผู้ชมคือคนมันจะเห็นเราง่ายคุณผู้ชมแต่ก็ใส่กระทะแบบนี้ก็ บูย่านี่ก็เด่นเกินไปครับคนก็จะเห็นเราง่ายเกินไปนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นกระทะเรียบๆหน่อยใบนี้ก็ถือว่า สวยคุณผู้ชมครับสีออกดำๆนะครับเป็นโทนสีที่สวยมากคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะน่ามีไว้สะสมแล้วมีไว้ครอบครองจริงคุณผู้ชมครับ ชุดนี้สวยครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับวิธีรับขั้นนะคุณผู้ชมก็ สำหรับคนที่ยังไม่ซื้อนะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะซื้อได้คุณผู้ชมก็คือเขาจะมีให้ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงได้นะครับในราคา450เพชรนะคุณผู้ชมแล้วก็ มันกดดูนี้ไม่ได้ผมซื้อไปแล้วราคา 450 เพชรนะครับหรือว่า 1,000 เพชรนะผู้ชมก็คือถ้าเกิด 1,000 เพชรก็จะได้ 50 ขั้นเลยถ้าซื้อ 450 เพชรนะผู้ชมก็จะได้ เป็นสิทธิ์ขั้นสูงแล้วก็มาเก็บภารกิจเอาแต่ไม่ได้ 50 ขั้นเหมือนผมนะครับผู้ชม แต่ว่าจะได้ของทั้งหมดที่มีตรงนี้ไปหมดเลยผู้ชมเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องมาทำภารกิจเอาแล้วก็พิเศษนะผู้ชมนี่เลย นี่ท่านผู้ชมครับนี่ไงซื้อขั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าซื้อ 450 ขั้นนะครับก็จะได้ตรงนี้มูลค่านะครับก็จะได้ของนะมูลค่ากว่า 10,000 เพชรนะครับท่านผู้ชมก็คือปลดล็อกภารกิจขั้นสูงเพิ่มขีดจำกัดโกรายวันแล้วก็เปลี่ยนป้ายชื่อเป็นสีแดงนะท่านผู้ชมครับและถ้าเกิดซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแบบว่าเป็น 1,000 เพชรเลยท่านผู้ชมก็จะได้ชุดผู้หญิงไปเลยก็คือจะได้ขั้นมา 50 ขั้นนะครับเพิ่มกิจกรรมโกนะครับ100ครับชื่อเป็นสีแดงปลดล็อกภาพโปรไฟล์นะครับปลดล็อกรางวัล 50 ขั้นทันทีนะครับแล้วก็ปลดล็อกรางวัลพิเศษนะท่านผู้ชมครับ ก็คือคุ้มมากท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยยังไม่ได้ขั้นสูงเนี่ยก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ท่านผู้ชมครับขอแคปหน้าจอหน้านี้ไว้หน่อย มันน่าไว้ทำปกคลิปท่านผู้ชมครับนี่ แล้วก็นี่โอ้นี่สวย เก็บไว้ก่อน นี่ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดปีนี้นะครับคือปีนี้ถ้าเกิดเราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนะครับถึง4ครั้งท่านผู้ชมก็สามารถรับไปเลยครับตั๋วไดมอนด์อีก4ใบท่านผู้ชมครับถ้าซื้อครบ6ครั้งเราจะได้เป็นอันนี้นะครับน่าจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงท่านผู้ชมของซีรีส์ไหนผมก็ไม่แน่ใจท่านผู้ชม จะได้สิทธิ์ขั้นสูงไป1ขั้นหรือว่าได้ไปอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ ก็คือว่าเป็นรางวัลพิเศษนะครับเมื่อเราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนั้นตลอดทั้งปีนะครับจนครบนะครับตามจำนวนที่กำหนดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้ไป เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับซื้อสิทธิ์ขั้นสูงครั้งนี้นะครับมีสิทธิพิเศษมากมายและของก็คุ้มมากท่านผู้ชมเพราะว่า สกานะครับสกาตัวนี้ค่อนข้างจะ OP มากท่านผู้ชมครับคือแบบว่าเป็นสกาที่แรงมากท่านผู้ชมครับและอีกอย่างหนึ่งคือการอัพสกาตัวนี้ต้องใช้หินใช่ปะถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยไม่มีหินนะครับไม่อยากเสียหินในการอัพไม่อยากซื้อนะครับท่านผู้ชมก็เนี่ยหินตรงนี้เราสามารถได้จากการซื้อสิทธิ์ขั้นสูงนะครับได้กล่องสุ่มมาแล้วก็สุ่มมาท่านผู้ชมเมื่อได้มาครบแล้วก็มาอัพอัพอัพนะครับจนสามารถที่จะเลื่อนระดับของสกาเราไปได้ท่านผู้ชมครับคือแบบว่า บอกเลยว่าสุดจัดท่านผู้ชมครับนี่ สวยมากครับคุณผู้ชมครับก็อันว่าคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์นี้ก็ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สวยแล้วผมอยากให้ซื้อไว้คุณผู้ชมเพราะว่ามันแร 100% ครับคือแบบว่าถ้าถึงเวลาปุ๊บมันไปปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถซื้อได้แล้วคุณผู้ชมคือมันแรแน่ๆเห็นป่ะกีบตรงฝั่งขวาครับแขนขวาเป็นดอกบัวผมว่าสวยนะ การดีไซน์ตรงนี้ค่อนข้างสวยคุณผู้ชมครับก็อยากให้มีติดไว้นะคุณผู้ชมครับไปแล้วบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ